ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้แอดจะได้มาบอกข้อเสียของถ่านไม้ไผ่นะครับ ถ่านไม้ไผ่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับถ่านชนิดอื่นๆนะครับ จะเป็นถ่านประเภทที่ว่า นำมาจุดไฟแล้วติดไฟยากนะครับ นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ว่าแอด เผามาเป็นถ่านแล้วก็มาจุดเบิ่งนะครับ นะครับ เป็นถ่านชนิดที่ว่า จุดติดไฟยากนะครับ ทั้งๆที่ว่าเฮา เผาจากเตาเผาถ่านไร้ควันนี่ครับ การเผาถ่านจากเตาเผาถ่านไร้ควันนี่ทุกคนก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าถ่านที่ได้จาก เตาเผาถ่านของเฮานะครับ จุดติดง่ายนะครับ แต่ถ้ามาจุดกับ ถ่านไม้ไผ่นะครับ จะเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ นะครับ บางครั้งนี่บ่ติดเลยนะครับ แม้กระทั่งใส่พัดลมเป่าก็บ่ติดนะครับ แอดก็เลยมาบอกกันว่าเออ ถ้า หลีกเลี่ยง ได้ก็บ่ต้องเผาใส่ก็ได้นะครับ เผาไม้อย่างอื่นก็จะดีกว่าอย่างนะครับ เผาไม้เบาชนิดอื่นก็ดีกว่านะครับ แต่ว่าไม้ไผ่นี่เอาไปจุดใต้เตานี่ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือมาบอกข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับ ถ่านไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าแอดใส่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เอฟ ซี มีความคิดเห็นต่างอย่างไรก็ เล่าสู่กันฟังนะครับ คอมเมนต์นะครับ ก็ยอมรับฟังเสมอนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกข้อเสียนะครับ อีกข้อหนึ่งสำหรับถ่านไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเขานี่ สิมีขี้เถ้า หลายที่สุดเลยนะครับขี้เถ้านี่เป็น คือแอดเปรียบเทียบกับถ่านชนิดอื่นนะครับถ่านเบาชนิดอื่นจำพวกประเภทเดียวกันนะครับ ถ่านไม้ไผ่นี่เขาจะมีขี้เถ้า หนาแล้วก็หลายกว่าหมู่นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ บางที่ก็ถ้าบ่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงในการเผา เป็นถ่านนำมาใช้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ